Once Upon a Time in America
The story of friends as boys
You'll put up and you'll shut up.
from poverty to power.
Seven Samurai
出世にもならん。侍を二人三人集めても癖にはつかん。
The Deer Hunter Apocalypse Now หนังสี่เรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีเนื้อหาที่มันแตกต่างกัน นักแสดงที่แตกต่างกัน เพลงสกอร์ที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่หนังเหล่านี้มีเหมือนกันนั่นก็คือความยาวของหนังครับ หนังทั้ง4เรื่องที่ผมหยิบยกมานั้นมันมีความยาวเกิน3ชั่วโมงกันทั้งสิ้นนะ วันนี้ผมจะมาพูดว่าทำไม ในบางครั้งคุณถึงควรที่จะดูหนังที่มันมีความยาวเกิน 2-3 นาทีบ้าง เพราะมันจะส่งผลดีกับชีวิตของคุณมากๆครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับสิ่งที่โลกยุคปัจจุบันขาดกันอย่างมากกันดีกว่า แน่นอนว่ามันไม่ใช่น้ำสะอาดหรือว่าความปลอดภัย เรื่องพวกนั้นเดี๋ยวเอาไว้พูดในคลิปต่อๆไปแล้วกันครับ แต่ว่าเรื่องที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้นั่นก็คือ สมาธิครับ ศัพท์ยอดนิยมล่าสุดที่ถูกโหวตในปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือคำว่า brain rot ซึ่งคำคำนี้เนี่ยมันมีความหมายเกี่ยวกับการที่สมองของคนมันลดประสิทธิภาพลงหลังจากเสพคอนเทนต์ตามโลกอินเทอร์เน็ตที่มัน ไร้คุณภาพไร้แก่นสาร มันไม่ประเทืองปัญญาหรืออะไรแบบนั้นนึกออกไหมครับซึ่งคอนเทนต์เหล่านั้นก็แน่นอนอยู่บน TikTok ซะส่วนใหญ่ ผลกระทบจากการที่เรามี brain rot เนี่ยคือการที่สมาธิของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันสั้นยังกะว่าจะจากชีวิตแมลงชีปากขาวครับมันสั้นมาก ซึ่งสมาธินั้นคือหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตครับมันเป็นเหมือนกับเรือยนต์นะครับผมที่จะพาเราไปถึงฝั่งต่างๆได้มากมายไม่ว่าคุณประสงค์ต้องการที่จะฝึกฝนทักษะอะไรก็ตามแต่ สมาธิคือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้คุณเชี่ยวชาญสิ่งนั้นๆได้ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมสำหรับผมคนที่มีสมาธิดีคือคนที่จิตใจแข็งแรงไม่อ่อนไหวต่อแรงลมต่างๆ พวกเขาเป็นเหมือนกับคนที่มีความชัดเจนในตัวเองครับมีความเด็ดเดี่ยวมีความมุ่งมั่น แล้วก็เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเองเป็นอย่างมากพวกเขาสามารถสร้างความสงบ ในตัวเองได้ เพราะฉะนั้นทุกคนครับทุกคนควรที่จะมีสมาธิที่ดีนะครับผมเพื่อจะได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนใครหลายๆคนอาจจะรู้สึกหวั่นใจเล็กๆถูกไหมว่าแบบเอ้ย คุณอาจจะรู้ตัวดีว่าคุณนะเป็นคนที่ไม่ได้ มีสมาธิดีอะไรมากมายไม่ว่าจะมาจากการเล่น TikTok หรืออะไรก็ตามแต่ไม่ต้องห่วงครับผมมีวิธีการในการแก้มาฝากทุกคนกัน โดยใจความสำคัญจริงๆของสมาธิเนี่ยมันก็คือการที่ เราสามารถจดจ่อกับอะไรได้นานๆถูกไหมครับนั่นคือ หัวใจหลักของสมาธิ ถ้าเรามานั่งคิดกันดีๆเนี่ยภาพยนตร์มันเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะในการที่จะ ใช้ในการฝึกที่จะเรียกคืนสมาธิของทุกคนกลับมาเพราะภาพยนตร์มันมีความสามารถในการชักจูง จิตใจของมนุษย์ถูกไหมครับมันง่ายกว่าการที่ต้องไปนั่งสมาธิ ภาพยนตร์นะครับผมมันมีสิ่งที่มันมาโน้มน้าวคุณเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกภาพแสงสีเสียงเนื้อเรื่องดาราตัวละคร แล้วก็อีกมากมายสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้การดูหนังยาวๆ มันเข้าถึงง่ายกว่ามันทำได้ง่ายกว่าการนั่งสมาธิ ทั้งที่ความจริงแล้วการนั่งสมาธิอ่ะมันได้ผลดีกว่านะครับผมแต่ว่าผมมองว่ามันไม่เหมาะกับคนในยุคนี้เพราะว่า คนในยุคนี้เหมือนมีสมาธิที่ติดลบอะครับผมแต่ว่าการนั่งสมาธิมันต้อง require มัน เหมาะกับคนที่มีสมาธิที่ มันเป็นบวกนึกออกครับบวกเยอะๆเลยเพราะว่าการนั่งสมาธิมันคือการที่เราจดจ่ออยู่กับ ลมหายใจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อาจจะยากสำหรับคนบางคนมากๆในยุคนี้ถูกไหมครับแต่ประเด็นที่สำคัญคือหนังบางเรื่องในปัจจุบันนะครับผมมันก็ถูกสร้างมาเพื่อสนับสนุนพฤติกรรมที่มันทำลายล้างตัวเองอย่างการมีสมาธิสั้น ถูกไหมอย่างที่เราเห็นกันหลายๆเรื่องอ่ะในปัจจุบันอ่ะระยะเวลาแม่งไม่เกิน2ชั่วโมงทั้งหมดอ่ะ เอาตรงปะบางเรื่องแม่งไม่ถึงชั่วโมงครึ่งด้วยซ้ำนะนึกออกไหมครับเพราะงั้นคำแนะนำของผมคือถ้าคุณอยากที่จะมีสมาธิที่ดีขึ้นอย่าไปยุ่งกับหนังแนวพวกหนังแบบนั้นให้มันมากนักเพราะว่าคือหนังแบบนั้นน่ะนอกจากเนื้อหามันจะไม่ประเทืองปัญญาแล้ว ระยะเวลา มันยังทำลายสมาธิด้วย นึกออกไหมครับมันคือแย่สองตลบเลย มันอาจจะทำให้คุณมีความสุขในช่วงระยะสั้นๆแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้ว คุณจะไม่มีวันพัฒนาชีวิตจากมันได้แน่นอนครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการดูหนังที่มันมีความยาวมากกว่า2ชั่วโมงหรือว่า3ชั่วโมงเนี่ย มันดีมากสำหรับผมเพราะมันเหมือนกันที่คุณได้นั่งสมาธิไปประมาณแบบ 10-20 นาทีอ่ะแค่นี้ก็โอเคนึกออกไหมครับ มันอาจจะไม่ได้ผลเท่ากับ การนั่งสมาธิแต่ผมว่าเริ่มจากการดูหนังยาวๆ มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ยิ่งถ้าคุณดูมันบ่อยๆ คุณจะมี ความสุขกับชีวิตมากขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าสมาธิคุณจะดีขึ้นดีขึ้น แล้วพอคุณดูหนังยาวๆแบบเนี้ยไปได้เรื่อยๆอ่ะ พอถึงจุดๆหนึ่งอ่ะ คุณก็ค่อย หันไปนั่งสมาธิ ผมว่ามันจะเป็น วิธีการฝึกที่เป็นมิตรกับคนในยุคนี้มากกว่า และต่อไปนี้เป็นหนังที่มีความยาวเกิน 2-3 ชั่วโมงทั้งสิ้นนะครับผม 10 เรื่อง เรื่องแรกคือ Once Upon a Time in America ปี 1984 ระยะเวลาคือ 229 นาที หรือว่าประมาณ 3 ชั่วโมง 49 นาที เรื่องที่ 2 คือ Seven Samurai ปี 1954 ระยะเวลา 207 นาที หรือว่าประมาณ 3 ชั่วโมง 27 นาที The Deer Hunter ปี 1978 ระยะเวลา 183 นาที หรือว่าประมาณ 3 ชั่วโมง 3 นาทีครับ เรื่องที่ 4 คือ Apocalypse Now ปี 1979 ระยะเวลา 153 นาที หรือว่าประมาณ 2 ชั่วโมง 33 นาที เรื่องที่ 5 คือ The Irishman ปี 2019 ระยะเวลา 209 นาที หรือว่า 3 ชั่วโมง 29 นาที เรื่องที่ 6 คือ Ben Hur 1959 นะครับผม ระยะเวลา 212 นาที หรือว่าประมาณ 3 ชั่วโมง 32 นาที เรื่องที่ 7 ก็คือ Scarface 1983 ระยะเวลา 170 นาที หรือว่าประมาณ 2 ชั่วโมง 50 นาที เรื่องที่ 8 คือ The Lord of the Ring Return of the King ปี 2023 ระยะเวลา 201 นาที หรือว่าประมาณ 3 ชั่วโมง 21 นาที The Lord นี่ดูไตรภาคได้เลยนะ บอกเลยว่าดีเยี่ยมนะครับผมทั้งด้านเนื้อเรื่องการแสดง aesthetic ต่างๆ แล้วก็การฝึกสมาธิด้วยนะครับผม เรื่องที่ 9 The Godfather Part 2 ครับ 1974 ระยะเวลาคือ 202 นาที หรือว่าประมาณ 3 ชั่วโมง 22 นาที Godfather นี่ก็ดูได้ทั้ง 2 ภาคเลยนะครับผม ภาค 1 กับภาค 2 ส่วนภาค 3 ไม่ต้องไปดูมัน <laughs> นะครับผม อย่าไปดูมันนะ อย่านะ ทุกอย่างจบที่ภาค 2 นะครับผม เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 10 คือ Avenger Endgame ครับ ปี 2019 เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานนะ เรื่องนี้ ระยะเวลาคือ 181 นาที หรือว่าประมาณ 3 ชั่วโมง 1 นาทีนะครับผม เรื่องนี้ Avenger น่าจะดูง่ายสุดแล้วนะครับผม แล้วก็ค่อยๆไล่ไปดูเรื่องอื่นๆนะ ผมแถมบอสให้นิดนึงแล้วกันบอสของความยาวนะครับผม นั่นก็คือเรื่อง Satan Tango ปี 1994 นะครับผม ระยะเวลาคือ 4 139 นาที หรือว่าประมาณ 7 ชั่วโมง 19 นาทีนะครับผม ถ้าทุกคนรู้สึกว่าคุณแข็งแกร่งแล้ว มีสมาธิที่ดีแล้ว ลองมาดูซาตานแทงโก้นะครับผม 7 ชั่วโมง สู้ๆนะ <laughs> สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปวันนี้สั้นๆนะ โอเค สวัสดีครับ